How did we know that this plan would work? We had a spy on the inside. That's right.
Hercules Mulligan! I tell a spying on the British government. I take the measurements, information, and then I smuggle it to my brothers. Revolutionary covenant. I'm running with the Sons of Liberty, and I am loving it. See, that's what happens when you up against the rugby.
ได้ยินไหม สวัสดีคุณเทและคุณเอ็นด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นไงบ้างเหรอ วันนี้ได้ยินยัง ได้ยินยังทุกคน ทุกคนเราเปิด live ตัว อุ้ย <gasps> โอ้โอ้ my นิดชินโอเค ได้ยินเสียงแล้วเนาะอืม วันนี้แอบนอยอยู่นิดนึงคือคุณ เอ่อ ครั้งก่อนเราไม่ผิดดิ นอยนิดนึงคือวันนี้มีสอบเอ่อคณิตใช่ไหมเป็นข้อเขียน เป็นเรื่องอะไรวะ เป็นเรื่องที่แบบเออแน่ใจว่า เออแบบต้องทำได้แน่ๆอ่ะแต่ทีนี้ เออบอกว่าเอ้าตายแล้ว ตายแล้วฉันทำไง ไม่ทีนี้เอ่อ ครูแกก็มาบอกเราทีหลังว่าอ่าวิธีทำของเราอ่ะ อ่าวิธีทำของเราอ่ะถูกแต่ว่า เราอ่ะ ลืมอ่านโจทย์ให้ละเอียด <laughs> นั่นแหละ ทีนี้ด้วยความที่ว่าเออไอไอตอนนั้นเรารีบด้วยเว้ยเพราะว่า เอ่อต้องเอาสมุด สมุดโฮมรูมกับสมุดเซ็นเนี่ยเอาสมุดเช็คชื่อเนี่ยเอาไปให้ครูเซ็นเพราะว่าครูแกลืม <laughs> ลืมเอาให้ครูเซ็นก็เลยเออ จะรีบจะยังไงทำข้อสอบเสร็จแล้วก็จะรีบไป เอา เอาเอาสองเล่มนั้นไปให้ครูเซ็นไง <laughs> แล้วทีนี้มันทีนี้ด้วยความที่ว่าเออเราประมาทไปหน่อยก็เลยทำให้เรา <laughs> ตก ตกอ่ะ ตกคณิต ใช่ ตกวิชา ตกวิชาคณิตเรื่องนี้เออ มันไม่ได้ มันมันไม่ได้ติดเรื่องวิธีทำยังไงวะมันไม่ได้ติดเรื่อง มันไม่ได้ติดเรื่องวิธีทำหรอกมันติดเรื่องโจทย์นี่แหละเออนั่นแหละก็เลยถือว่าเป็นบทเรียนครั้งใหญ่เลยคือไม่ใช่แค่เราผิดอยู่คนเดียวนะไอคนที่ผิดอะแม่งก็แม่ง แม่งก็ เก่งคณิตพอๆกันเลยเว้ยคือแบบโอ้ม อะไรวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยแต่พอตกวิชา เอ้ยเดี๋ยวคุยสักถึงสักสองทุ่มยี่สิบค่อยเริ่มงานเนาะ ก็ ก็เออถือว่าอืมเป็นเป็นบทเรียนเป็นบทเรียนแล้วกันว่าเราน่าจะต้อง อ่านโจทย์ให้ละเอียดกว่านี้ใช่ตอนนี้ก็รอแก้อยู่ <laughs> อ่านโจทย์ไม่ละเอียด อ่าก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แต่ก็เออดิ่งนิดนึงแต่ก็โอเคแล้วตอนนี้ <laughs> สอบก็ตอนมต้นเคยสอบตกมาก่อนไงก็เลยไม่ได้แบบเออไม่ได้เครียดขนาดนั้นอืมก็แก้ไป เก่งแต่สุดท้าย สุดท้ายลนจนทำตัวอะไรไม่ถูก ใช่เลยคุณเอ็นประมาณนั้นเลย วิ ทุกคนมีใครเคยดูไม่มีใครเคยดูเออมีใครดูรามเกียรติ์ตอนล่าสุดยังของพี่พสุ อย่าอย่าพูด spoil ตอนนี้แค่บอกความรู้สึกหลังดูก็พอ เป็นตอนที่อู้เข้าถึงเราแบบเข้าถึงอารมณ์มากเลยอะแบบดูแล้วแบบเหมือนมีความรู้สึกร่วมกับตัวละครอะไรเงี้ย นั่นเลย ความรู้สึกเรานะถ้าหลังจากที่ดูอืม ไม่เคยดูเลยแม้แต่น้อย ลอง ถ้ามีโอกาสลองดูลองดูก็ได้รามรามเกียรติ์ของพี่พสุ ถึงจะอ่าไม่ ไม่ตรงกับต้นฉบับแต่ว่าถือก็ถือว่าเป็น เป็นฉบับที่สนุกมากอืม มีซีนที่แบบเออเราเราขำ ทำเราขำไปด้วยอ่ะเออ <laughs> อืม รู้ไหมว่าเอ่อ ว่าอ่านนทกอ่ะทำมนโทหล่นหายใช่ไหมส่วนเราก็ทำมนโทหมดหล่นหายเหมือนกันเว้ย คือตอนนั้นผมไปซื้อพวงกุญแจเข้ามาแล้วแบบ แบบด้วยความที่ว่ากระเป๋าผมมันก็ห่างๆแล้วเนาะไอ้ตรง ไอ้ตรงหูหูซิปเนี่ยมัน หูซิปของเรามันหลุดแล้วไอ้หูซิปเนี่ยเราห้อยพวงกุญแจไว้เยอะเลยเว้ยแบบไม่ว่าจะเป็นอ่ามอนโทมีเอ่อตัวละครจากอ่าเกมที่รุ่นพี่เอามาให้มีอะไรวะ มีพวงกุญแจที่ครูเอามาให้เพราะว่าเราตอบคำถามถูกเออทีนี้ไอ้สามอันนี้คือแบบหายวับหายวับกลางกลางถนนเลยเว้ยคือไม่มีใครเห็นแล้วอะไอ้ตอนนั้นคือแบบโอ้ยจะร้องไห้ เออ เสียใจอะทำไมทำไมทำไมต้องเกิดกับฉัน เออเดี๋ยวครั้งต่อไปเดี๋ยวถ้าไปเดี๋ยวถ้าไปงานแล้ว เดี๋ยวถ้าพี่เขาออกบูธอีกเดี๋ยวไปซื้อเดี๋ยวไปซื้ออีก ก็คือว่าเอาใหม่ไม่ได้แล้วสินะใช่ เอาใหม่ไม่ได้แล้วสงสัยต้องซื้อใหม่แล้วแหละ ก็ต้องรอสักพักหนึ่งเลยอะกว่าเขาจะกว่าเขาจะออกบูธน่ะ แล้วก็ถ้าสมมติว่ามี มีเอ่องาน musical fandom ที่เขาขายพวก ถ้าเขาถ้าเขามีขายพวกพวงกุญแจนี่เราก็จะไปเหมือนกัน <laughs> มาครับวัยรุ่นติดมหาลัยทุกท่าน คุณมจทเขาประกาศวันที่เก้าอ่ะผมต้องรอสักพักหนึ่งเลยอ่ะเออ เออ สู้ๆใครติดมหาลัยขอ ใครติดมหาลัยก็ขอให้ติดนะคะตอนนี้ผมก็กำลังรอผลอยู่เหมือนกัน หาเรื่องตื่นเต้นให้ผมจัดเลยช่วงนี้ เอ้ย โอเคเดี๋ยวหลังอ่า หลังสองทุ่มยี่สิบไปเราอาจจะพูดน้อยหน่อยนะเพราะว่า อยากจะใช้สมาธิทำ อ่าทำโปรเจกต์ของเราต่อ นั่นก็คืออ่าพูดไปหลายรอบหรือว่าพูดพูดไปไม่กี่รอบอะ <laughs> ก็คืออ่าเป็นโปรเจกต์อ่าเพลง Freeze Your Brain นั่นเองซึ่ง ล่าสุดที่มา live ช้านี่ไม่ใช่อะไรนะไป ไปอัดไปไปเกลาแบบยังไงอยู่ๆก็คิด อยู่ๆก็ไปเกลาเนื้อแล้วได้เนื้อที่แบบเออโอเคกว่าไงก็เลย <laughs> ก็เลยมาก็เลยมาอัดใหม่บาง บางท่อนอืมใช่ ก็เลยช้าหน่อยขออภัยด้วยนะทุกคน <laughs> อยากจะแบบเอออยากจะทำโปรเจกต์นี้แบบ สนองนี้ตัวเองสักหน่อยด้วยความที่ว่าเออก็ชอบเรื่องนี้เป็นการส่วนตัวอยู่แล้วแล้วก็ แล้วก็เออ แปลแปลเพลงของเรื่องนี้มาหลายเพลงเอ้ยมาหลายเพลงอยู่อืม ภูไม่เท่าเทียมทำไมภูไม่ร้องเพลง <laughs> เอ้ยสนใจร้องสนใจร้องเพลงเปล่าคุณภู ร้องสักเพลงเนี้ย เป็นคนธรรมดา ทุกการกระทำ ที่ทำให้เธอเสียใจ หยอกหยอกหยอก หรือว่าเราจะหลุด spoil ดีไหมวะ <laughs> ท้ายคลิปควรหลุด spoil ดีไหมนะ อย่าเป็นเรื่องใหญ่สิ <laughs> ถ้าคุณเคยเห็นผมร้องเพลงก็อย่างเงี้ยต้องเอาเพลงนี้ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าใครรู้จักเพลงนี้บ้างไหมไม่รู้จักค่ะอันนี้คือเพลงอะไรคะ อันนี้เป็นเพลงแบบแนวไหนเอ่ยเราไม่ค่อยคุ้นหูเท่าไหร่ เรารู้จักแต่อะไรอะเรารู้จักแต่กาบกาบอะ <laughs> คุณเทบอกไม่รู้จักเลย เก่ง ปักจุด ไอ้ มันเลยจะสปุกกี้มัน ไม่น่าร้อนไม่น่าร้อนแบบนั้นเลย <laughs> จริงๆนะอุ๊ยตายแล้วแก่แน่ๆเลย โหเราห่างกันไม่กี่ปีเองเรายังไม่รู้จักเพลงนี้หรอ โอ้ยอยากนอนหยอกหยอก เราสักพักหนึ่งโห รถไฟบับไปเที่ยวในป่า E I E I O เฮ้ย โอเค เออใช่เราก็แอบคิดเล่นๆอยู่ว่าอืมเราจะ ไอ้หลังจากที่แบบเราทำตัวเพลงเสร็จแล้วเนี่ยเรา เราเราเราจะทำในส่วนของแบบเออ cutscene <laughs> ไม่เชิง cutscene หรอกมั้ง มันก็เหมือนแบบเป็นอ่าเป็นบทพูดก่อนที่จะเริ่มเพลงเริ่มเริ่มร้องเริ่มเริ่มเพลงอะซึ่ง มีแผนว่าจะอ่าลอง cast นักพากย์เอ้ยลองลองลองประกาศ cast ดู แต่ว่าตอนนี้อ่ายังยังมีแผนไม่ไม่ชัดมากว่าจะทำอะไรยังไงอืม ไม่มีทางหรอกคุณเราไม่ยอมร้องใน ร้องใส่ในเกมตามที่พี่เจมส์แน่นอนขอยอนโดนจิ้ม โดนจิ้มแรกจะดีกว่า <laughs> What สวัสดีครับสวัสดีค่ะคุณอันก็สวัสดีค่ะโอ้โหพี่ พี่อยู่ที่ใดทำไมวันนี้ผมไม่เห็น เลิศไปเลย โอเคเหลืออีกประมาณนาทีกว่าเดี๋ยวผมก็จะเริ่มวาดรูปแล้ว แล้วก็ อ่าประมาณ กี่โมงประมาณกี่โมงนะเดี๋ยวจะมาคุยกันอีกทีเนาะ อ่าประมาณอ่าสิบห้านาทีสิบห้านาที ยี่สิบยี่สิบห้าสามสิบโอเคสักประมาณอ่า สามห้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะมา ประมาณสองทุ่มสามสิบสามสิบห้าสามสิบหกเราก็จะมาคุยกันต่อเนาะโอเค ผมมีโปรเจกต์ collab กับคุณค่าเข้าประกาศเลย ในหัวมีอะไรอะ ในหัวมีสตรอ อะไรอะอะไรอะอะไรวะเนี่ยสตรอเบอรี่ละในหัวมีสตรอเบอรี่ละฮะ ยังไงคุณเทยังไงสิ โอเคงั้นเดี๋ยวผมเริ่มงานกันเลยดิผมเริ่มงานเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาผมลืมใส่ถุงมือ ถุงมือมาปากกาเป็นอะไรที่สำคัญมากเพราะว่ามันจะทำให้การวาดรูปของผมนั้นเป็น นั้นสะดวกสบาย โอ๊ยถุงมือหาย พี่อย่ามาหายตอนนี้ได้ไหม มันน่าตีจังเลย มันชอบหายทำไมยัง เออ เวลาเครียด อ๋อเจอแล้ว <laughs> อยู่ในกระเป๋าอีกกระเป๋าหนึ่ง แม่มามามา มาเดี๋ยวมันเริ่มกันเลยเดี๋ยวมาคุยกันต่อเนาะ โอเค สำหรับโปรเจกต์นี้นะคะไปกับ